วันที่ 36
วันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 54.2220 ฮะ นี่เรื่องจริงหรือฝันไปความพยายามของเราเกิดผลแล้วเหรอเนี่ยแต่น้ำหนักเป็นเพียงตัวเลขความต้องการจริงของเราคือต้องการลดไซส์พุงนะให้เหลือไซส์ M วันนี้ก็ทำข้าวกล่องเนาะเพราะว่าวันนี้จะแอบไปออฟฟิศจ้าแบบว่าไปคนเดียวนะไม่คุยกับใครเพราะมันมีผลทางจิตใจของเรา
แต่ไปไม่รอดอะแกต้องเดินกลับมาเพราะว่าเกิดอาการใจเต้นใจสั่นอะ
ใจจริงอยากไปออฟฟิศมากๆนะเพราะว่าถ้าไปออฟฟิศเนี่ยเราจะเดินได้ 5,900 ต่อ 1 วันแต่มันไปไม่ไหวอะเนาะเดี๋ยวค่อยฝึกวันหลังละกันฮึบมาในส่วนของมื้อเช้าในวันนี้นะคะก็กินไปเลยค่ะนี่เลยผงผักไข่ต้มวันนี้กิน late หน่อยนะมื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็นอาหารกล่องค่ะกะเพราหมูสับไข่ดาว
อันนี้น้ำมันน้อยแน่นอนเพราะเราทำเองจ้า
มื้อเย็นมาสาย healthy healthy สุดๆวันนี้กินเป็นอกไก่ที่บดเองใส่เกลือและพริกไทยดำต้มกับผักเปล่าๆนะแบบไม่เติมอะไรเลยเสร็จแล้วอันนี้เรียกว่าสุกี้ได้ไหม <laughs> ฉันว่าได้อะแกเพราะว่ามันกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้จริงๆมื้อนี้ผักก็เยอะแล้วนะแต่ว่าอยากกินผงผักอะเพราะมันช่วยเรื่องระบบ <laughs> พูดอะไร เพราะมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายดีมากเทคนิคนะหลับตากินให้มันจบวันนี้ก็เป็นเมนูอกไก่นะจ๊ะอกไก่ที่คุณแฟนฉันไม่ชอบวันนี้ฉันก็เลยลองกินซะหน่อยอกไก่เนี่ยสรุปแล้วกินแล้วมันแค้นนะแค้นแค้นแล้วก็รีบเอาฝรั่งมากินเลยค่ะตัดความแค้นถึง
<laughs> โอ๊ยฉันไม่ไหวจริงกับอกไก่ว้าย